สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนปภาวินครับวันนี้ ขออนุญาตมา แชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการ สร้างบ้าน2ชั้นงบ ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ก็ทำเองนะครับ ทำเอง ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ นำไปเป็นแนวทางหรือไปเป็นไอเดียอะไรที่ พอจะเป็นแนวทางหรือไอเดียได้ก็ นำไป เป็นประสบการณ์เป็นไอเดียก็ได้นะครับ อาจจะไม่สวยเป๊ะ 100% นะครับ เพราะว่า ผมทำเองนะครับ ก็มีพี่ ที่ทำงานมาช่วย ในวันหยุดนะครับ ทำเร็วนะครับทำเร็วหมายถึงว่า รีบทำเพราะว่า ทำเฉพาะวันหยุดนะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ บ้าน2ชั้น ตรงนี้ก็จะเป็น เสาปูน นะครับ เสาปูนทั้งหมด เสาปูนความยาว5เมตร50นะครับ บากคอเสาอยู่ที่3เมตรนะครับ อันนี้ตอนที่เราตอนนี้นะครับ เราอยู่บนชั้น2นะครับ เป็นเสาปูนโครงเหล็กทั้งหมดนะครับ ปูพื้นด้วยแผ่น วีว่าบอร์ดขนาด 20 มิลครับ นี่ ครับผม ตรงนี้เป็นห้องนอนครับ ห้องนอนก็ ขนาด 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ ความกว้างของเสาที่ผมตั้งไว้ก็ริมนอกนะครับ วัดจากริมนอกก็จะอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ อันนี้อยากได้ห้องนอนกว้างนะครับ ผมก็เลย ต่อมาอีก 1 เมตรนะครับ ก็จะเป็น3คูณ4 เมตรนะครับ นี่สำหรับห้องนอน วิวสวยครับ วิวสวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชานพัก หน้าบ้านครับ ชานพักหน้าบ้าน ก็ต่อมีอีกฝั่งนี้ 1 เมตรนะครับ ฝั่งนี้ต่อมาอีก 2 เมตร นะครับ ก็จะมีเสาเหล็ก เสริม 2 ต้นนะครับ เสาเสริม ครับ ก็ สุดความยาวของเหล็กพอดีครับ เหล็กยาว 6 เมตรนะครับ เหล็กยาว 6 เมตร ก็ไม่ต้องตัดเหล็กครับ เอาเหล็กขึ้นมาใส่เลย แผ่นก็ไม่ได้ตัดนะครับ แผ่นก็วางแผ่นเลย จำนวน 5 แผ่น วางเรียงเลยนะครับจำนวน 5 แผ่น ก็จะได้ตัดด้านหน้า เพราะว่า ความยาวด้านหน้านี้ เราไม่ได้ทำ ใส่แผ่นนะครับเพราะว่าที่ทำนี่คือ เอาประหยัดด้วยนะครับ นี่ ความยาวนี้ก็4 เมตรนะครับ เสา เลยเสาออกมาอีก1 เมตรนะครับ เพื่อตรงนี้ก็จะทำเป็นม้านั่งนะครับ ทำเป็นม้านั่ง ม้านั่งม้านอนนะครับเพราะว่าจะทำเป็น กว้างๆเผื่อว่าจะได้นอนด้วย นอนได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวบันไดครับทำด้วยเหล็กทั้งหมด ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันครับ นี่ อันนี้เป็นตัวบันไดครับทำเสร็จ ยังไม่เสร็จนะครับเชื่อมเหล็กเสร็จเมื่อคืน นี่ก็จะเป็นการวางเหล็กนะครับ นี่ ทาสียังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า รีบเอาแผ่นขึ้น ซะก่อน แล้วค่อยมาเก็บสีทีหลังนะครับ นี่ครับ ก็ เทเสา ขึ้นรัดเสาไว้เสร็จแล้วก็ทำคานนะครับอันนี้ เสานี่ยาวมากนะครับ แบบเสานี่6 เมตร ผมไปสั่งเสานี่ สั่งเสา5 เมตร 50นะครับ สูงมาก ตอนแรกที่เขามาเห็นเขาบอกว่า โอ้สั่งเสาอะไรยาวจัง เอาไว้ทำเสร็จผมว่ามันจะพอดีครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ทำเป็นบ้านพักบ้านสวนนะครับ นี่วิว ก็จะมองเห็นผาเจาะนะครับ นี่ เอาไว้เผื่อว่าทำสวนเสร็จค่ำๆก็จะพักอยู่ที่นี่นะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะมี บ้านสวนทำเป็นบ้านสวนนะครับ ถ้าเกิดจะว่าสมัยก่อนก็จะเป็น ไร่นาสวนผสม นะครับ ทุกวันนี้ก็เขาก็เรียกว่าโคกหนองนาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปลูกทุกอย่างที่กินนะครับกินทุกอย่างที่ปลูก นี่ครับของเราก็มีหลายอย่างครับ อันนี้เป็นพืชเศรษฐกิจหลักๆที่เราคิดว่า มันจะ ขายได้นะครับอินทผลัม อินทผลัมก็อายุ ตั้งแต่เอาลงดินก็เกือบจะปีหนึ่งพอดีครับ ต้นหนึ่ง <coughs> ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ้านสวนปภาวินครับผม เดี๋ยววันหน้าจะพาไปชมหนูนาครับ ครับผม ขอบคุณครับ